ครับผม การประกวด Young Model สองพันสิบสาม นี้นะครับนอกจากจะเป็นเวทีให้สาวน้อยวัยทีนที่กล้าแสดงออกได้แสดงความสามารถอย่างสมวัยแล้วนะครับ ทุกๆคนก็ได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆเพื่อก้าวเป็นดาวดวงใหม่ในวงการบันเทิงต่อไปครับ
ครับผมและเราได้มีการมอบตำแหน่งพิเศษให้กับน้องๆที่มีความโดดเด่นสองรางวัลด้วยกันนะครับซึ่งประกาศผลไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ รางวัลแรกเลยนะฮะ ได้แก่ตำแหน่ง Miss Being Bodyline Young Model ครับผมพิจารณาจากผู้เข้าประกวดที่มีรูปร่างสวยงามโดดเด่นบุคลิกภาพดีและก็มีความมั่นใจนะครับ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับน้องอ้ายสรัญชนาอภิสมัยมงคลครับ
ตำแหน่งต่อไปนะครับ เป็นรางวัล Social Young Award นะครับซึ่งคิดจากคะแนนโหวตของคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะครับทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ Instagram ของ Young Model Contest นะครับโดยเปิดรับโหวตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ แล้วสาวน้อยที่เรียกว่าได้คะแนนกดไลค์จากแฟนๆทั่วประเทศได้แก่
หมายเลข หมายเลขยี่สิบครับน้องเฟย์พัชราพรมูรี่ครับ
แสดงความยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับผม และตอนนี้นะครับก็เรียกว่าถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว
ครับผม
เราจะประกาศผู้เข้ารอบ เจ็ดคนสุดท้ายครับ
ครับผม
อืม
อืม
รอลุ้นนะครับรอลุ้นนะครับ เจ็ดคนสุดท้าย Young Model สองพันสิบสาม ปีนี้นะครับ ได้แก่หมายเลข
หมายเลขสิบแปดครับนิคิต้ากันตเกตครับผม
คนต่อไปครับ คนที่สองที่เข้ารอบนะครับ ได้แก่หมายเลข
หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับสรัญชนาอภิสมัยมงคลครับ
สองคนแล้วสองคนแล้ว คนที่สามนะครับ ได้แก่หมายเลข
หมายเลขสิบเก้าครับชาน่าบัวสโตนครับ
คนต่อไปครับ ได้แก่หมายเลข
หมายเลขยี่สิบสามครับนเรนนภาแอนโรเบอร์สันครับ
โอ้กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะน่าดูเลย คนที่ห้านะครับ ผู้เข้ารอบเจ็ดคนสุดท้ายคนต่อไปได้แก่หมายเลข
หมายเลขสิบสี่ครับจัสมินริเชอร์
ตอนนี้เรามาลุ้นต่อนะฮะเหลือแค่สองคนเท่านั้น
ครับผม
แต่ละคนก็น่ารักสมวัย ทั้งหมดเลยนะฮะ ผู้เข้ารอบคนต่อไปได้แก่หมายเลข
หมายเลข สิบห้าครับมัลลิกากิลสดอน
ตอนนี้เหลือ คนสุดท้ายแล้วนะครับคนสุดท้ายแล้วนะครับ คิดว่าคนที่เข้ารอบหมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรครับ ผู้ผ่านเข้ารอบคนสุดท้ายได้แก่หมายเลข
หมายเลข สิบสามครับชยาพัฒน์พิมพ์ทอง ในเจ็ดคนนี้นะครับจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นที่สุดของสาวน้อยวัยใส young model สองพันสิบสาม นะครับยังไงก็คอยติดตามกันให้ดีนะครับ
นอกจากประสบการณ์ดีๆที่จะก้าวเข้าใกล้ความฝันไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง young model สองพันสิบสาม และรองชนะเลิศทั้งสองคน รวมทั้งน้องที่ได้รับตำแหน่งพิเศษยังได้รับสิ่งดีๆอีกมากมายครับ
ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Young Model สองพันสิบสาม จะได้รับ ทุนการศึกษา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท gift set จากเครื่องดื่ม Viking Body Line ชุดเครื่องประดับ